สวัสดีค่ะ ช่องเอกกี้ซียูค่ะ
เป็นล็อกกู
อ่า เฮงเจียมาแต่เช้าเลยค่ะ เขาบอกคิดถึงตันตันอยากมาเล่นกับตันตันนะคะ อ่า เด็กๆครับ
สวัสดีครับ
อ่า ย้อนแสงพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว นะ เฮงเจียบอกคิดถึงตันอยากมาเล่นกับตันตันมาเลยมาแต่เช้าเลยวันนี้ โอ้ เช้ามาก เช้าจนแบบยังไม่ทันได้เปิดร้านเลยน้องเขามาเล่นกับตันตันเลย เดี๋ยวตอนนี้หนูขออนุญาตเปิดร้านก่อนนะคะ ทางนี้ก็ ตื่นแต่เช้าแต่ชีง่วงแล้วเหนื่อยแล้ว ตั้งตั้งเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว อ๋อ <laughs> ตั้งตั้งเหนื่อยแล้ว <laughs> อ่าค่ะ มาค่ะ มาเปิดร้านกัน เปิดร้านด้วยกันนะคะ ขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ
กระดาษ เอ สี่ รอตั้ง วายุทำไม ร้านเปิดชั่วคราวแล้ว เย้ในที่สุดร้านก็เปิดชั่วคราว มันพับไม่แรงเหรอ พับไม่แรงจะแซงได้นะ
แม่เห็นกระดาษไหมกระดาษอะไรก็
มีอยากได้ จี ที อาร์
อะไร กระดาษไม่มี
ตาทอย
กระดาษที่เป็นสมุดหนู
ไรตะซอย
เอาไปไว้ไหน
แล้วก็ซอยอ่ะ
อ่า
โอ๊ย หนูก็เอาวางไว้ใส่โต๊ะนะ เอาวางไว้ใส่โต๊ะแล้วมันหายเลย
เหรอ
ใช่ แม่นี่สมุดใคร
ไม่รู้สิ หนู หนูลองหาดูสิ อันนั้นของแม่สมุด ไม่เอา ไม่เอาไปเล่นนะ
ไม่ใช่สมุดเธอ
เอาไม่ตันลองไหม ลองเป่าดูไหม เป่าเก๋า จะเป่าเนี่ย มาลองไปเป่าดู ลองเป่า
ลองทำรถเยอะๆจะแข่งกัน ไม่
โอ้ยสามคันเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ทำรถไป ฮะ เล่นนะ เนี่ยมัน อันนี้คือแรงหรือว่าที่ไหนที่คือแรงถือว่า คือแรงอยู่แล้วที่ไหน
ระบายน้ำในถังออกนะคะ เพราะว่า น้ำมันเก่าเนาะ เราต้องเอาออกแล้วความเย็นมันไม่ มันไม่เย็นเหมือนตอน แรกๆ แล้ว พอเราระบายน้ำออกแล้วเราก็ตักน้ำแข็งใหม่ใส่ มันก็จะเย็นเลยนะคะตอนนี้
แม่ปิดไฟร้านหน่อยปิดไฟร้านหน่อยนั่นน่ะ
ปิดไฟร้าน อ๋อ
ปั๊บปั๊บเต้
ครับผม
แม่เปิดไว้ทั้งคืนเลย
ใช่ เพราะว่า มันมีของสำคัญของเครื่องไม้เครื่องมืออยู่นี่
อุ้ย อู้เป๊ะ เอามือเดียวได้เปล่า
อืม
ได้นะ
<coughs> ก็เดี๋ยวหนู เปิดตู้เนาะ จัดเก็บร้านแล้วหนูก็ไปจะไปเคลียร์กับข้าวให้เด็กๆนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่รับชมให้หนูเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเอกกี้ซียูด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้หนูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ จะไปติดตามมาต่อคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่า เก่งลูก